คาถารักษาเบาหวาน คาถาประกอบด้วย ลดความอ้วนให้สำเร็จก่อน ถ้าท่านอ้วน ถ้าท่านไม่อ้วนก็แล้วไป ข้ามข้อหนึ่ง แต่ถ้าอ้วน ต้องลดให้ได้นะครับ แล้วถ้าลดได้ ท่านจะมีน้ำตาลปกติได้เลยแต่ท่านก็ยังต้องทำข้อสองและข้อสาม คือ ลดอาหารกลุ่มที่ เป็นคาร์โบไฮเดรตหรือแป้งและน้ำตาล คือกลุ่มหกถึงสิบ จนน้ำตาลในเลือดต่ำกว่าหนึ่งร้อยยี่สิบห้ามิลลิกรัมเปอร์เซ็นต์ เกณฑ์ที่คนเป็นเบาหวานจะถูกวินิจฉัยว่าเป็นเบาหวานคือ มีน้ำตาลในเลือดที่เจาะตอนเช้า เกินฝ่าหนึ่งร้อยยี่สิบห้ามิลลิกรัมเปอร์เซ็นต์ นะฮะ ท่านสามารถทำได้ ด้วยการ พยายามลดอาหารกลุ่มหกถึงสิบลง ท่านถอยตั้งแต่กลุ่มสิบลงไปครับ เพราะกลุ่มสิบเป็นกลุ่มที่ต้องเลิกเลย คือพวกเครื่องดื่มต่างๆที่มีน้ำตาลเป็นส่วนผสม ท่านเลิกเลยนะครับ กลุ่มเก้า มันรุนแรงมากท่านก็เลิกเลย เพราะอันนี้อ้วนกระฉูดถึงแม้กินเพียงนิดเดียว ส่วนกลุ่มแปด อันนี้ก็น้องๆกลุ่มเก้า กินเยอะอ้วนเหมือนกันในพวกผลไม้ที่หวานมากๆนะครับ ส่วนกลุ่มเจ็ด ก็อ้วนรองลงมาจากกลุ่มแปดกินเยอะๆก็เอาเรื่อง นะครับทั้งอ้วนทั้งไขมันสูงไตรกลีเซอไรด์ขึ้น ส่วนกลุ่มหก เป็นกลุ่มที่เรากินเป็นอาหารหลัก วันนี้ถ้าจะลดเบาหวาน บางคนลดถึงขั้นไม่ต้องฉีดยาเลยนะครับเป็นรางวัลชีวิต บางคนยาเบาหวานกินสามเม็ดยาเบาหวานอีกยาความดันอีกสามเม็ดหกเม็ดต่อมื้อ วันหนึ่งกินสิบกว่าเม็ดท่านอาจจะลดแล้วก็เลิกได้เลย ถ้ายอมลดกลุ่มหกด้วย ลดจนเท่าไหร่ครับ ลดจน กลับมาดูข้อสอง น้ำตาลในเลือด ต่ำกว่าหนึ่งร้อยยี่สิบห้ามิลลิกรัมเปอร์เซ็นต์ วิธีจะรู้ว่าน้ำตาลในเลือดต่ำกว่าหนึ่งร้อยยี่สิบห้ามิลลิกรัมเปอร์เซ็นต์ทำไงครับไม่ใช่ไปเจาะที่โรงพยาบาล ต้องทำไง ต้องเจาะเอง วิธีเจาะเองทำไงก็ซื้อเครื่องเจาะมา แล้วก็ฝึกเจาะเอง มันเป็นเรื่องที่ทำได้ ไม่ได้ยากเย็นอะไรเลย การรักษาเบาหวานก็คือการคุมน้ำตาลนั่นเอง ต่างกันเพียงแต่ว่าในอดีต ท่านไปให้หมอคุมให้ เราก็หมอก็ก็จะสั่งแบบเดาๆเอากะกะเอา ว่าแค่นี้น่าจะพอดีแล้วท่านก็ไปกินมั่วเอา แล้วสุดท้ายก็กลับมาวัดอีกเดือนหนึ่งหมอก็บอกว่ามันไม่ได้ก็ต้องเพิ่มยา แต่วันนี้ท่านเลิกกินมั่ว ท่านกินตามหลักเกณฑ์ที่บอกนะฮะแล้วท่านก็วัดเอาเอง แนะนำให้วัดวันละสองครั้ง คือก่อนอาหารเช้า วัดแล้วต้องไม่เกินหนึ่งร้อยยี่สิบห้า ก่อนอาหารเย็นวัดแล้วต้องไม่เกินหนึ่งร้อยยี่สิบห้า ในกรณีที่ท่านกินยาอยู่หรือฉีดยาอยู่เนี่ย ถ้าท่านงดอาหารกลุ่มหก เจ็ด แปด เก้า สิบลงจนเป็นศูนย์นะฮะ ท่านต้องเตรียมลดขนาดการยาฉีดลง และลดขนาดการกินยาลง เพราะอะไรครับ มันจะทำให้น้ำตาลในเลือดท่านต่ำไป แล้วท่านจะรู้ได้ไงฮะท่านก็ต้องรู้ได้เครื่องเจาะน้ำตาลที่ท่านมีอยู่เอง แล้วท่านก็สั่งลดยาได้เองเลยนะครับ ไม่ต้องไปรอให้หมอสั่ง เพราะว่าฝ่าหมอจะสั่งท่านตายซะก่อน ท่านก็จดอาหารแต่ละมื้อที่กินเนี่ยนะฮะเรียงตามลำดับ แล้วก็ถอยยาลงตามลำดับด้วยครับการถอยยาไม่ต้องรอหมอสั่งครับท่านสั่งตัวเองได้เลยตามเครื่องเจาะน้ำตาล แล้วในที่สุด ก็จะมีผู้ป่วยจำนวนหนึ่ง ที่ถอยจนไม่ต้องกินยาเลยเลย ที่ถอยจนไม่ต้องฉีดยาเลยเลย แล้วท่านก็อยู่ได้ อันนี้ครับคือข้อเท็จจริง ที่ท่านมีโอกาสจะเป็นหมอดูแลตัวเองได้ ส่วนข้อที่สาม มีเครื่องเจาะน้ำตาลไปนิ้วเป็นของตัวเองก็พูดไปพร้อมกัน อันนี้ฮะคาถาที่ต้องท่านต้องมี ถ้าท่านอยากหายจากเบาหวาน ด้วยการเปลี่ยนอาหารให้เป็นยา ท่านต้องรู้จัก ที่จะเปลี่ยนตัวเอง